ปรากฏว่ายังไม่เจอนะครับ ก็คืออย่างน้อยถ้า เขาเสียชีวิตนะครับก็อย่างน้อยเอาเขาไปฝัง ช่วยเขาไปฝังก็ยังดีนะครับ เมียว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 ไข่บึ้งเอ้ยอยู่ไหน เมียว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  เมื่อคืนก็มาดูแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่เจอนะครับเมียวเมียวเมียวส่งเสียงหน่อยเร็ว ตายหรือยังเนาะ เมียว เมียว ก็เดินดูทั่วแล้วนะครับ อาคารนี้ก็ไม่มีนะครับอาคารนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหลังอาคารนี้อีกทีนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ คงจะ ยุติแค่นี้นะครับเพราะว่า ก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะชอบโผล่มาจากตรงจุดนี้นะครับเพื่อที่จะปีนข้ามไปที่อ่าที่บ้านผมฝั่งนู้นนะครับ ชอบปีนหลังคาลงไปลงที่บ้านผมนะครับ เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว เมียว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  บึ้งเอ้ย อยู่ไหนเนาะ เมียวเมียวเมียว เมียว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  เมียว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  เมียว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  สวัสดีครับ นาเทน channel นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับพอดีจะมีเรื่องมา เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็คืออ่าอยากจะเล่าถึงเหตุการณ์ เมื่อคืนนี้นะครับว่า พูดถึงเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วที่ผมอัพคลิปของเจ้าไข่บึ้งลงไปนะครับใน YouTube นะครับก็จะเห็นว่า เป็นแมวตัวหนึ่งที่ผม คอยให้อาหารเขาอยู่นะครับน้องไข่บึ้งนะครับ ถ้า สายทาสแมวครับก็คงจะได้เข้ามาอยู่ดูอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แต่ว่าเมื่อคืนนี้นะครับ น้องไข่บึ้งนะครับตอนนี้ หาไม่เจอเลยนะครับ หายตัวไปเพราะว่า เอ่อประมาณสามทุ่มกว่าๆครับของเมื่อคืนวานนี้นะครับ น้องโดนรถชนครับ อยู่ตรงหน้าบ้านนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยครับ ตรงนี้เลยครับผม แล้วทีนี้น้องเขาตกใจมาก ความแรงก็คือเป็นรถเก๋งครับสีดำวิ่งผ่านมาแล้วก็ เอ่อเขามองไม่เห็นน่าจะมองไม่เห็นครับว่ามันมืดนะครับ แล้วน้อง อ่าน้องไข่บึ้งเนี่ยเขาก็เป็นแมวลายสีเทาดำนะครับ ก็เลยทำให้มองไม่เห็นนะครับ เขาก็เลยชนอย่างแรงมากเลยครับ ผมก็นั่งอยู่หน้าบ้านครับ ตรงอ่าเก้าอี้หน้าบ้านพอดีนะครับ ตอนนั้นก็ กำลังจะเข้าบ้านแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันเข้าครับ ก็คือ อ่านั่งดูอะไรอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับ จังหวะนั้นน้องก็โดนรถชนอย่างจังเลยครับ แล้วก็น้องก็ตกใจครับ อ่าไข่บึ้งก็เลย อ่า วิ่งก็คือความแรงอ่ะก็คือเขาก็เหมือนจะ อ่า หมุนไปสองสามตลบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขายังตั้งหลักได้เขาก็เลยวิ่งเข้าไปในรั้วโรงเรียนที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ แล้วเขาก็หายไปเลยครับ ผมก็ช่วยกันตามหากับคุณมิตรนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงเขาครับ ก็คือ กลัวว่าเขาจะเจ็บนะครับ อยากจะพาเขาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดว่ายังรักษาได้นะครับ แต่ตอนนี้คือ อ่า ตอนนี้ก็เกือบจะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่ว่าน้องเขาก็ยังไม่กลับมาเลยนะครับ ปกติเขาจะชอบเอามาอ้อนมาเขาเคลียร์ผมนะครับ แล้วก็คุณมิตรนะครับ ที่ให้อาหารเขาอยู่ตลอด แต่ว่าตอนนี้ก็คือหายไปเลยนะครับ ยังไม่เห็นมีเสียงร้องเลยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้อง ไข่บึ้งนะครับ ให้น้องไข่บึ้ง อ่ากลับมานะครับ จะได้ อ่าถ้าเป็นอะไรก็จะได้พาไปหาหมอได้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ให้น้องไข่บึ้งด้วยนะครับ ก็สงสารเขานะครับ อยากให้เขาหายจาก ที่โดนรถชนนะครับ ว่าความแรงก็คือทำให้ กันจะ เรียกว่าอะไรกระจังหน้าใช่ไหมครับ ของรถคันนั้นนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ ผมก็ยังเก็บ เก็บกระจังหน้าชิ้นนั้นไว้ให้นะครับ จนอ่าพอสุดท้ายแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงครับอ่าเจ้าของรถก็กลับมา แล้วก็มาเอากระจังหน้าของตัวเองกลับไปนะครับ แต่ก็ไม่โทษเจ้าของรถนะครับ เพราะว่าอ่าเขามองไม่เห็นนะครับ แล้วก็เป็นอ่า ทางที่วิ่งวิ่ง คือค่อนข้างจะวิ่งเร็วกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ ยังไงก็ ฝากนิดนึงนะครับ คนที่สัญจรไปไหนมาไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในเขตชุมชนนะครับ ก็ช่วย เบาความเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีแมวหมาที่วิ่งอยู่ข้างถนนนะครับ หรือว่าคนที่ ขี่จักรยานไปมาครับ ก็จะจะได้ปลอดภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ คนที่เข้ามาดูหรือว่าคนที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็ ช่วยอธิษฐานให้น้อง หายไวๆแล้วก็ได้กลับมา มาอ้อนมาน่ารักเหมือนเดิมด้วยนะครับ ให้มาเจอผมด้วยนะครับ ก็อยากให้น้องเขา กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ น่าเศร้ามาก ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ช่วยผมด้วยเมียว